ถ้าเราภาวนาเราจะเห็นชีวิตเราเกิดดับเป็นขณะขณะไป ตราบใดที่ยังมีพลังงานสืบต่อไปเรื่อยๆนะ ชีวิตก็ยังเกิดดับไปเรื่อยๆมันมีพลังงานนะ ที่ผลักดัน ให้กระแส ของจิตนะมันทำงานไป จิตดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปทั้งวันทั้งคืน สืบเนื่องกันไป แล้วเราต้องเห็นด้วยตัวเองเราถึงจะเข้าใจ การทำวิปัสสนากรรมฐานนะจะเห็นว่า รูปนี้เกิดดับอยู่เสมอนะ ส่วนจิตใจนั้นเกิดดับอยู่ทุกขณะเลย พอเฝ้ารู้อย่างนี้ก็จะล้างความเห็นผิดไป และเราจะพบว่า ถ้าจิตใจดวงนี้ทำความไม่ดีไว้นะจิตใจดวงถัดๆไปอ่ะ มันต้องรับผล จะรับผลมันเห็นอย่างนี้เลยนะ ไม่จำเป็นต้องรอชาติหน้าหรอกเอาชาตินี้แหละ อย่างถ้าจิตใจเราฟุ้งซ่านมากตอนนี้ นะเราดูไปเรื่อยๆนะพอความฟุ้งซ่านดับนะ จิตมันจะซึม จะซึมไปนะ หรือช่วงไหนจิตเรามีราคะมากนะ จิตดวงต่อไปนะบางทีโทสะเกิดง่ายนะ ถัดจากราคะเนี่ยบางทีโทสะมันเกิดง่ายๆเลยนะ เรานึกว่าสนองราคะไปแล้วจะสบายจิตยังจะหงุดหงิดง่ายขึ้น เนี่ยเราจะเห็น นะการที่จิตนะมันทำงานสืบเนื่องกันไป จิตดวง หนึ่งทำเหตุนะ แล้วก็ส่งผลไปที่จิตอีกดวงหนึ่งรับผลไป หรือจิตของเรานะทุกวันทุกวันนะเราตั้งอกตั้งใจภาวนา นะมีเครื่องอยู่ให้จิตอยู่ แล้วก็คอยรู้ทันจิตไปเช่นพุทโธพุทโธจิตไหลไปเรารู้อะไรเงี้ย พอเราทำไปนานๆเราก็จะเห็นผลของการกระทำนั้นนะ ผลของกรรม ที่จิตขยันภาวนานะมันทำให้จิตตั้งมั่นเด่นดวงขึ้นมา มีจิตดวงหลังๆเนี่ยนะมันจะค่อยเข้มแข็งเด่นดวงขึ้นมา รู้เนื้อรู้ตัวโดยไม่เจตนามันไม่ใช่จิตดวงเดิมนะ มันจิตมันเกิดดับสืบเนื่องกันมา
เราจะภาวนาให้หมดความทุกข์ ความทุกข์มีต้นเหตุคือตัณหา ความอยากมีต้นเหตุ คือความไม่รู้หรือความโง่หรือตัวอวิชชา เครื่องมือที่จะทำลายความไม่รู้ชื่อวิปัสสนากรรมฐาน คือการเจริญปัญญา แต่วิปัสสนากรรมฐานทำอย่างเดียว แล้วจะเหนื่อยต้องพักผ่อนบ้าง ก็มีเครื่องมือชื่อสมถกรรมฐาน พระธรรมเทศนาของหลวงพ่อปราโมทย์ ปาโมชฺโช วัดสวนสันติธรรม แสดงธรรมเมื่อวันที่ 8 พฤษภาคม 2558